สุขสันต์วันสงกรานต์อีกจุดหนึ่งครับ ชุดนี้เป็นลูกผสม เป็นลูกผสมบรามันเลือดสูงครับ คือจด F ได้เลยครับ ชุดนี้ จด F ได้เลย สวยครับ สวย ไม่แพ้เลือดร้อยเช่นกัน ลูกผสมชุดนี้ เห็นไหมครับว่านี่แหละคือความสุขของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวครับ อดทนนิดนึงครับ อดทนนิดนึงปีที่แล้วชุดนี้ครับคอกนี้ก็จะเป็นคอกแม่พันธุ์ของเขา แต่พอปีหลังนี้เป็นรุ่นลูกแล้วครับ รุ่นลูกแล้ว13ตัวครับ ชุดนี้ เป็นชุดหย่านม13ตัวทำเขาเรียบร้อย ทำเขาเรียบร้อยสวยครับ สวยมากๆครับ นี่แหละคือความสุขของ เกษตรกรผู้เลี้ยงวัว เผลอแป๊บเดียวครับ เห็นไหมครับ นี่แหละคือกำไรทั้งนั้นเลย อย่างน้อยก็กำไรความสุขครับ กำไรความสุข ส่วนเรื่องของรายได้อีกเรื่องหนึ่งครับ เกษตรกรเรา ครับนี่ก็เป็น ทีมหย่านมส่วนพ่อแม่เขาดูครับ เผลอแป๊บเดียวครับ นี่แม่เขาท้องกันหมดแล้ว แม่เขานี่เป็นวัวเฟรมใหญ่ครับ ดูแต่ละตัว เป็นวัวเฟรมใหญ่สวยๆทั้งนั้นเลย แดดร้อนครับช่วงนี้ก็เลยปล่อยออกมา ยืดเส้นยืดสาย จับยานมครับ แม่บางตัวก็ผอมไปหน่อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวบำรุงสักหน่อยก็ ผสมได้แล้วครับดูครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์เป็นแม่พันธุ์เขาครับชุดนี้ ส่วนจุดโน้นก็เพิ่งคลอดก็เหมือนกันครับ4ตัว เด็กๆอีก 3-4 ตัวเดี๋ยวเดือนหน้า หรือเดือนถัดไปสัก 4-5 เดือนก็จะจับหย่านม นี่แหละคือความสุขของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวครับ คอกไม้สักฟาร์มสุขสันต์วันสงกรานต์ถือโอกาสเก็บคลิป ความน่ารักครับ ความน่ารักของเด็กๆมาฝาก ความน่ารักของเด็กๆ ความสุขของเกษตรกร ครับส่วน ชุดนี้อีกน่าจะเริ่มสมบูรณ์ครับนี่ครับหย่านมพอหย่านมปุ๊บ อ้าวลองหาลูกแล้ว จับหย่านมไม่นานครับนี่หย่านมเขาเริ่มสมบูรณ์ความสมบูรณ์เริ่มมา ก็จะผสมได้อีก อดทนอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวปีหน้า เราก็จะมีเด็กๆมาใส่คอกอย่างนี้เลยครับ ดูครับ เป็นก้อน <laughs> เหมือนเลี้ยงไหมเลยเหมือนตัวหม่อนตัวไหมเลย ครับก็เป็นความงามแต่ละจุดครับเป็นความงามแต่ละจุด ที่สัมผัสได้ที่คอกไม้สักฟาร์ม อาหารก็เหมือนกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งครับหญ้าสดก็ไม่ค่อยมีครับ มีบ้างก็ให้กินสักสัปดาห์ละ1 ครั้ง แต่ที่ทางคอกใช้ก็คือ กากมันสำปะหลังสดหมักยีสต์ ข้าวโพดแป้งสับหมักฟาง น้ำหมักหยวกกล้วย EM แล้วก็เกลือครับ เกลือ แต่ชุดนี้โรยอาหารข้นนิดหน่อยครับ พอดีมีเหลือโรยอาหารข้นให้เขานิดหน่อย แต่ความสมบูรณ์นี้ สมบูรณ์ดีครับ สมบูรณ์ดี สมบูรณ์ดีมากๆเลย เดี๋ยวจะซื้อขลุมมาใส่ครับ ขลุมวัวฝึกจูง ใส่ราวข้อนี้ใส่ได้24ตัวครับ24ช่อง เดี๋ยวจะมาใส่ครบครับ เดี๋ยวจะให้มาจากสกลนคร ก็ครบพอดี24ตัว ครับเป็น ความสุขครับ ส่งความสุขมาให้เพื่อนๆสุขสันต์วันสงกรานต์ อ้าวดูครับเด็กๆนั่นก็เพิ่งคลอดใหม่4แม่5แม่ครับ5แม่ แต่ละตัวนี้ เห็นเราไม่อยากจะไปไหนครับ สวยครับ ดูแต่ละแม่ เป็นบรามันเลือดสูงทั้งนั้นเลย ยิ่งดูไม่เบื่อครับ ดูเราเพลินมีความสุข อ้าวทำอะไรกันเนาะพวกนี้ เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว <laughs> ปล่อยออกมายืดเส้นยืดสายครับชุดนี้ ปล่อยออกมายืดเส้นยืดสาย อากาศร้อนครับ อากาศร้อน ผสมเรียบร้อยครับชุดนี้ เป็นแม่พันธุ์ที่ผสมเรียบร้อย ทำอะไร